งั้นเราจะมาทำการผ่อนลม คุณรู้จักการผ่อนลมไหมฮะ ถ้าคุณอยากได้รถคุณไปผ่อนลมก่อน แล้วคุณค่อยไปออกรถ รถของคุณจะส่งงวดได้อย่างสุขสบาย การผ่อนลมของจูนคือการจ่ายงวดรถล่วงหน้าค่ะ สิบสอง เดือน นั่นคือจูนเอาเงินจ่ายเข้าบัญชีเดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท สิบสอง เดือน โดยการบอกกับตัวเองว่า ถ้าจูนส่งงวดได้ หก เดือนแรก คือใส่เงินเดือนละ หมื่นห้าพัน สิบสอง เดือน โดยที่ไอ้หกเดือนที่จูนจ่ายไปเนี่ย เดือนละ หมื่นห้าพัน เนี่ย จูนไม่ติดปัญหาเรื่องการเงินเลย แสดงว่าจูนสามารถออกรถคันใหม่ได้ แล้วจูนก็จะมีเงินก้อนนี้ก้อนหนึ่งเอาไว้เป็นเงินดาว แต่จูนจะบอกกับตัวเองว่าจูนขอเก็บเพิ่ม เพราะจูนอยากไปใส่เรื่องของเงินดาวเพิ่ม คุณเชื่อไหมว่าเหตุการณ์เนี้ยค่ะ มันทำให้เราเนี่ย เขาเรียกว่า สามารถที่จะดูแลรถคันนี้ได้ แล้วไม่ติดปัญหาเรื่องของการจ่ายงวด หรือติดปัญหาเรื่องของการทำงานเลย จูนผ่อนลมทุกเดือน พอสิ้นเดือนเงินเดือนออกมาจูนจ่ายไปก่อนเลย หมื่นห้าพัน เดือนที่หนึ่ง เดือนที่สอง เดือนที่สาม เดือนที่สี่ คุยกับน้องโมเฮ้ยเราไม่ติดปัญหาเลยอะเงินที่เรามีแถมเหลือเก็บด้วย เพราะเราทำงานมากขึ้นเรารู้ว่าเป้าหมายของเราคืออะไร นะ เป้าหมายของเราคืออะไร จูนผ่อนลมเลยนะ เสร็จแล้วพอจูนผ่อนลมเสร็จ พอมันผ่านไปอะคุณคิดดูดิ เดือนละ หมื่นห้าพัน หกเดือนมันเป็นเท่าไหร่ เก้าหมื่น ถูกไหมฮะ พอสิบสองเดือนมันเป็นเท่าไหร่ แสนแปด คุณจ่ายเดือนละ หมื่นห้าพัน ได้ สิบสองเดือนเนี่ย แสนแปด คุณได้เงินดาว จูนได้เงินก้อนนี้ค่ะไปดาว และที่สำคัญคือเดือนสิบสามมันคือการเริ่มต้น จูนก็รับรถถูกไหมอ่ะ จูนมีเงินก้อนหนึ่งแล้ว จูนไม่ได้ไปยุ่งกับเงินเก็บก้อนแรกจูนเลย จูนเอาเงินก้อนก้อนที่จูนผ่อนลมเนี่ย สิบสองเดือนเนี่ยไปเป็นเงินดาว แล้วพอเดือนถัดไปจูนก็มีเงินจ่ายค่างวดโดยที่ไม่ติดปัญหาอะไรเลย นี่คือวิธีการที่จูนอยากแบ่งปัน จูนมี mindset แบบนี้ค่ะ จูนมีวิธีการเก็บเงินแบบนี้ อันนี้คือเรื่องจริงนะ อันนี้คือเรื่องจริงนะคะ อันนี้คือเรื่องจริงเลย จูนทำแบบนี้จริงๆนะ พอจูนได้คัน Honda City มา โอเค เราผ่อนได้เดือนละหมื่นกว่าบาท เราเติมน้ำมันอ่ะพอสิ้นปีเราต้องจ่ายค่าเบี้ยประกัน แต่ดีหน่อยจูนซื้อในราคาสมาชิกของตัวเอง